การกินเค็มกันครับเจ็ดสิ่งครับที่จะเกิดเมื่อท่านกินเค็มมากเกินไปครับอันตรายกันแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องการกินเค็มกันครับ เจ็ดสิ่งครับที่จะเกิดเมื่อท่านกินเค็มมากเกินไปครับอันตรายกันแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณครับสรุปนะครับเจ็ดสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทานเค็มมากเกินไปครับก็จะแบ่งเป็นสามข้อนะครับสำหรับการกินเค็มมากเกินไปแบบชั่วคราวและสี่ข้อครับสำหรับการกินเค็มแบบมายาวนานจนเป็นโรคเรื้อรังครับสำหรับสามข้อแรกนะครับข้อที่หนึ่งก็คือมีภาวะบวมน้ำครับซึ่งภาวะบวมน้ำเนี่ยก็เกิดจากเมื่อเราทานเกลือเข้าไปในร่างกายเรามากๆครับก็จะทำให้ร่างกายเราบอกว่าเฮ้ยต้องดึงน้ำเข้ามาหน่อยนะ ต้องสงวนน้ำเอาไว้เพราะว่าไม่อย่างนั้นโซเดียมในร่างกายจะสูงและทำให้เราเกิดภาวะชักได้สับสนได้จนถึงขั้นเสียชีวิตได้ พอเรามีน้ำในร่างกายมากตัวเราก็บวมครับตัวบวมดูยังไงครับนี่เอานิ้วชี้ของท่านครับกดไปที่หน้าแข้งของท่านเมื่อไหร่ก็ตามที่กดปุ๊บแล้วเนื้อของท่านบุ๋มลงไปนะครับชนกับกระดูกหน้าแข้งแล้วดึงมือออกมาดึงนิ้วออกมาและไอ้รอยบุ๋มนั้นเนี่ยยังไม่หดกลับมาเนี่ยเขาเรียกว่าบวมกดบุ๋มแบบนี้อันตรายครับแปลว่าบวมแล้วถ้าท่านปล่อยให้ภาวะนี้เป็นนานๆครับก็จะเริ่มมีภาวะความดันโลหิตสูงเริ่มมีภาวะไตเสื่อมตามมาจนเกิดไตวายหรือไตเสื่อมเรื้อรังได้นะครับอันนี้ก็อันตรายจริงๆบางท่านก็เป็นโรคหัวใจน้ำท่วมปอดนะครับโอ้โหมากมายนะครับมาต่อกันข้อที่สองครับก็คือภาวะความดันโลหิตสูงขึ้นแบบเฉียบพลัน ถ้าสำหรับคนปกติแล้วเนี่ย จาก ความดันปกติขึ้นแบบเฉียบพลันมันก็อาจจะไม่เป็นอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่มีความดันสูงอยู่แล้วแล้วขึ้นมากผิดปกติปุ๊บมันทะลุเพดานไปเลยทะลุไปเลยปึ้งแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเส้นเลือดในสมองแตกครับ ถึงกับเสียชีวิตนะครับเบาๆนะครับเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยพิการนะครับขยับมือขยับขาไม่ได้นะครับ ถ้าหนักๆก็ถึงขั้นเสียชีวิตหรือเป็นเจ้าชายนิทรากันไปเลยทีเดียวนะครับมาต่อกันที่ข้อที่สามครับก็เกิดภาวะหิวน้ำอย่างรุนแรงครับถ้าท่านทานเกลือมากให้นึกถึงภาวะที่ท่าน นั่งดู Netflix ตอนกลางคืนกิน มันฝรั่งอบกรอบที่มีความเค็มหอมมันมากท่านจะกินน้ำอยู่ตลอดเวลาถ้าแค่นี้มันก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าท่านทานก่อนนอนนะฮะทานเยอะแล้วพอท่านเข้านอนปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับท่านก็ต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำตื่นมาปัสสาวะคืนนึงตื่นสามรอบตื่นสี่รอบนะครับทำให้การนอนของท่านมีปัญหาเมื่อการนอนของท่านมีปัญหาทุกอย่างจะมีปัญหาตามมาครับเพราะการนอนคือสิ่งสำคัญของสุขภาพเป็นหนึ่งในสามของชีวิตสำคัญมากๆนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ข้อที่สี่ถึงข้อที่เจ็ด ซึ่งเป็นภาวะที่เราทานเกลือมาหรือว่าทานเค็มมาเป็นระยะยาวนานนะครับสำหรับข้อที่สี่ก็คือมีภาวะความดันสูงแบบเรื้อรังนะครับ เนื่องจากการทานเค็มมายาวนานส่งผลให้มีความดันสูงแบบเรื้อรัง แล้วความดันสูงแบบเรื้อรังมันมีผลเสียอย่างไร เมื่อมีความดันสูงแบบเรื้อรังครับ เส้นเลือดของเราจะเสื่อมลง จะตีบแคบลง จะมีปัญหานะครับ เมื่อเส้นเลือดตีบ บริเวณที่เราไปเลี้ยงสมองเป็นไงครับ สมองขาดเลือดนะครับ พิการเสียชีวิตนะครับ เส้นเลือดตีบบริเวณไปเลี้ยงหัวใจ หัวใจขาดเลือดนะครับ เจ็บปวดหน้าอกทุกข์ทรมานเสียชีวิตนะครับ เส้นเลือดไปเลี้ยงมือเท้าตีบเป็นไงครับ แขนขาเน่าโดนตัดมือตัดเท้านะครับ อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้น ระมัดระวังนะครับ ต่อมาครับ ข้อที่ห้าครับ เพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับ เพราะว่า เชื่อว่าเกลือที่มากเกินไปจะไปทำลายเยื่อหุ้มนะครับ เยื่อเคลือบของกระเพาะอาหาร และทำให้เกิดการอักเสบซ้ำไปซ้ำมานะครับ ของเยื่อบุกระเพาะอาหารจนเกิดกลายเป็นเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นนะครับ ก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าท่านทานเกลือมากกว่าวันละ สามพัน มิลลิกรัม หรือเทียบกับเกลือ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งครับ ไม่ ไม่ธรรมดาเลยครับ น่ากลัวมากๆ มาต่อกันที่ข้อที่หกครับ ก็คือเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจนั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเมื่อท่านทานเกลือหรือทานเค็มมากๆเนี่ยเรา บางทีเนี่ยเราก็จะบวมน้ำบ้างเป็นโรคความดันสูงบ้าง ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็กระทำ สิ่งที่แบบเขาเรียกทำให้หัวใจเนี่ยของเราเนี่ยทำงานหนัก พอเราหัวใจเราทำงานหนักก็เป็นไงครับ ก็อาจจะมีภาวะหัวใจวาย หรือหัวใจขาดเลือดได้ ก็ทำให้เป็นโรคหัวใจนะครับ และข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายอันนี้น่ากลัวมากครับ ก็คือไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังจนต้องฟอกไต เนื่องจากไตต้องทำงานหนักในการที่ เขาเรียกว่าเรากินเกลือเข้าไปมาก ต้องการที่จะขับเกลือทิ้งบ้างนะ ทำงานหนักบ้าง หรือเป็นความดันสูงมายาวนาน เส้นเลือดไปที่ไตก็แย่ลงนะครับ พวกนี้ก็ส่งผลให้ไตวายเรื้อรังและต้องฟอกไต และนี่ก็คือ เจ็ด ข้อที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทานเค็มมากเกินไปครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ